บุญนี่แหละเป็นทุกสิ่งนะลูกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเบื่อหน่ายในการสร้างบุญ อย่าเกียจคร้านในการทำความเพียร อย่าประมาทชะล่าใจว่าเราทำบุญมาเยอะแล้ว ขอพักสักก่อน แล้วค่อยไปทำบุญในบุญข้างหน้า เพราะมีความคิดว่าจะทำทุกๆบุญ ที่ปัจจัยจะอำนวย ก็คอยโปรเจกต์หน้าถ้ามีบุญก็จะทำ อย่างนี้ประมาทนะลูกนะ พรุ่งนี้จะมีสำหรับเราหรือเปล่าไม่ทราบ ก็มีตัวอย่างมากมายที่เกิดขึ้น กับมนุษย์ในโลก โดยเฉพาะผู้นำบุญ เพื่อนสหธรรมิกของเราเนี่ย ที่จากพวกเราไปในวัยที่ เราคาดไม่ถึง พบเห็นกันอยู่หลัดๆก็มาพลัดพรากกันไป เพราะฉะนั้นทุกบุญที่เกิดขึ้นทำไว้เถิด สิ่งที่เราทำนั่นแหละคือของเราอย่างแท้จริง สิ่งที่เรายังไม่ได้ทำก็ยังไม่ใช่ของเรา การชิงช่วงและช่วงชิงก็จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เราอาจจะถูกช่วงชิงไปทำอย่างอื่น ให้หมดสิ้นไปก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าประมาท เราใช้บุญเก่าเนี่ยทุกวัน ตั้งแต่ตื่นนอนกระทั่งเข้านอน จะเรียกว่าทุกอนุวินาทีก็ได้ ที่ยังมีเรี่ยวมีแรง สูดลมหายใจเข้าออกอยู่ ก็เพราะว่ายังมีบุญเก่าปลนปลือ ให้ชีวิตเป็นไปเนี่ย เราใช้บุญเก่าตลอดเวลา แต่บุญใหม่นั้นนานๆสร้างที มันจะไม่พอกัน เราในฐานะมาถึงความรู้อันบริสุทธิ์ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เข้าใจชีวิตได้ดีกว่าเดิม ก็ควรจะใช้ชีวิตในการสร้างบารมีเพิ่มขึ้น ต้องหมั่นทำบุญบ่อยๆนะลูกนะ ทำไปเรื่อยๆทำด้วยใจที่ผ่องใส ทั้งก่อนทำกำลังทำ หลังจากทำแล้วก็ต้องปลื้ม แล้วก็ให้นึกถึงบ่อยๆนึกเรื่อยๆใจจะได้คุ้นเคย อยู่กับบุญ และบุญนั้นก็จะได้เพิ่มพูน เพราะบุญเป็นธาตุสำเร็จ เป็นเหมือนของกายสิทธิ์ ยิ่งนึกยิ่งโต ยิ่งนึกยิ่งขยาย ยิ่งนึกยิ่งเพิ่มขึ้น นี่มันอัศจรรย์ เช่นเดียวกับบาปเหมือนกันนะ ยิ่งนึกก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ยิ่งนึกใจก็ยิ่งหมอง แต่บุญยิ่งนึกใจก็ยิ่งใส ใสเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ บุญสำคัญนะลูกนะ สั่งสมเอาไว้ให้มันเยอะๆ ถ้าเรามีบุญมาก ชีวิตเราก็ต้องดีกว่าที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้เยอะ แต่ว่าภพที่ผ่านมาน่ะเราประมาท ชราใจ เวลาอารมณ์ดีเราก็ทำบุญ พอหงุดหงิดทีหนึ่ง เราก็ขี้เกียจทำ มันไม่สม่ำเสมอ สมบัติมันจึงกระพ้องกระแพ่ง ชีวิตก็มีอุปสรรคอย่างที่เราเจออยู่นี่แหละ แต่ภพต่อไปนั้นน่ะ เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นชีวิตในอนาคต ขึ้นอยู่กับตัวของเรานะ จะออกแบบชีวิตอย่างไร เพราะฉะนั้น อย่าประมาทนะลูกนะ สั่งสมบุญเอาไว้ให้เยอะๆ